กับเกม Flag Painting หรือระบายสีธงโอเค อันนี้คือประเทศปานามา ผมเล่นไว้ ชึบ แล้วก็สีตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นสีน้ำเงินนะถ้าผมจำไม่ผิด แล้วตรงนี้น่าจะเป็นสีแดงนะ เราจำผิดผู้ชม โอเค เราใช้สีขาวตรงนี้ เอ๊ะ เหมือนธงขึ้นมานะ เย้ อันนี้คือธงปานามา ต่อไปประเทศต่อไปนี่คือประเทศโครเอเชียนะ ไปต่อ โครเอเชีย อ๋อ ตรงนี้มันโลโก้ ข้างบนนะ ไอ้นี่เหมือนธงรัสเซีย ไม่ผิดข้างบนสีขาว ตรงกลางสีน้ำเงิน แล้วก็ข้างล่างสีแดงนะ อ้าว ผิด ข้างบนสีน้ำเงิน ตรงกลางสีแดง เยอะ สีทั้งหมดเลยเมื่อกี้มันไม่เหมือน ข้างบนสีแดง ตรงกลางสีขาว แล้วก็ข้างล่างสีน้ำเงิน ใช่ อันนี้มันธงโครเอเชีย ต่อไป หาอะไรให้แถวๆนี้ ภูฐาน ตรงกลางเป็นมังกร ข้างบนสีส้ม ง่ายถ้าผมผิดประเทศนี้คือไม่ต้องไปเลย น่าจะใช่นะธงแบบเนี้ย เอาสีขาว แล้วก็ข้างล่างสีส้ม อันนี้คือธงภูฐาน ต่อไป บินไปทางนู้นคือประเทศเซอร์เบีย อะ Republic of Serbia ตรงนี้สีขาว เอ้ย สีขาว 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 น้ำเงิน แดง แดง กลางน้ำเงิน ล่างขาว ใช่ป่ะ ใช่ธงเซอร์เบีย ต่อไป ฮะ โคลัมเบีย โคลอมเบีย เนี่ย ข้างบนน่าจะสีเหลืองยังไงก็เป็นสีเหลือง ข้างล่างน่าจะสีแดง แล้วก็ ล่างสีเอ้ยผิดเอ้ยลองก่อน มาแล้ว ตัดต่อ ผมจะเล่นถึง53เหมือนกันตรงกลางสีน้ำเงิน โอเคต่อ ผมจะเล่นถึง53โอเค ได้แล้วโคลอมเบีย ต่อไป นะประเทศอะไร ประเทศลักเซมเบิร์ก ตรงนี้ข้างบนสีขาว ตรงกลางสีแดง และก็ข้างล่างสีฟ้า อะแปลกๆนะ โอเคและตัดสีแดง แล้วก็ตรงกลางสีขาว และก็ข้างล่างสีฟ้า เย้ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับและไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย